ครับเรื่องการพิธีกรรม เปิดธรณี เปิดเพื่ออะไร ในพิธีกรรมเปิดธรณีนั้นเขาเรียกว่าเปิดเพื่อขออนุญาตหรือบอกทวยเทพเทวา บอกพระแม่ธรณีถือว่าเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในพื้นปฐพี แล้วบอกเขาเหมือนขออนุญาต ขออนุญาตว่าวันนี้ลูกจะอัญเชิญทวยเทพเทวาลงมาณสถานที่แห่งนี้ ปริมณฑลพิธีแห่งนี้เพื่อให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้น ก็บอกขออนุญาตในสิ่งนั้นเพื่อ ทวยเทพเทวาจะได้ลงมาประชุมร่วมด้วยช่วยอวยพรในสิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นเอง ขออัญเชิญพระเทวีผู้มีฤทธิ์ เชิญสถิตปกปัทภีทุกถิ่น สถาน ขออัญเชิญพระธรณีนี้เป็นพยาน โปรดประทานมงคลเลิกเบิก พิธี พระแม่ ธรณีทรงปกเกศอย่าได้มีอาเพศทุกถิ่นสถาน พระแม่ ทรงปกปักรัก บริบาล โปรดประทานมงคลเลิกเบิกพระพร ชัย
เมื่อทวยเทพ ทุกเหล่าชั้น ได้กลิ่นธูปควันเทียนที่เจ้าภาพจุดบูชา ต่างเสด็จมาประทับสู่พระพราชัย เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว บูชาพระรัตนตรัยนะครับให้ว่าตาม อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้อมจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้บูชาขอความสำเร็จจงบังเกิดมีและประทานพรให้ทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเงินสดทุกท่านทุกคนครับ ขออัญเชิญพระเทวี ผู้ มีฤทธิ์ ทรงสถิตปกปัฐพี ทุกถิ่น สถาน ขออัญเชิญพระธรณี นี้เป็นพยาน อุดมการเลิกดี เสีย มงคล พระแม่ ธรณี ทรงปกเกศอย่าได้มีอาเพศทุกถิ่นสถาน พระแม่ ทรงปกปักรัก บริบาล โปรดประทานมงคลเลิกเบิกพระพร ชัย มหาฤกษ์มหาชัยเจ้าค่ะประโคมสังลั่นบันดอกเคาะละ แม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าค่ะเมื่อแม่อยู่แล้วลูกขออัญเชิญแม่พระธรณีรับโภชนาหารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งเปิดธรณีให้ปวงเทพเทวาเสด็จมาเป็นประธานในพิธีให้พิธีนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดโอมศิวะนารายณ์ลูกขอเบิกฤกษ์เบิกชัยขอท่านท้าวไทยสิ่งใดอันประเสริฐณศิวะนารายณ์ขอบารมีแม่พระธรณีจงเปิดธรณีด้วยณกาลบัดนี้